สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมแล้วก็ลัคนากุมนะคะ คลิปนี้ก็อ่านดวงความรักค่ะ แล้วก็สุขภาพค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ใครยังไม่ได้ฟังดวงการงานดวงการเงินนะ ของราศีกุมลัคนากุมออกแล้วนะคะ ไปฟังกันได้ก็เดี๋ยวฟังความรักให้จบก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็กดไปฟังกันนะคะ แล้วก็ใครที่มีคู่แล้วหน้าไพ่ตรงนี้เป็นของคนโสด เพราะฉะนั้นคนมีคู่เนี่ยกด time stamp ใต้คลิปไปฟัง part ของตัวเองได้เลยนะคะ เอาล่ะ เราจะเริ่มอ่านดวงความรักกันเริ่มจากคนโสดก่อนนะคะ ไพ่ของคนโสดในช่วงเดือนนี้ อ่า อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะ เราอยากแนะนำก่อนนะคะ เผื่อใครไม่ได้ดูมาทุกเดือน หรือดูทุกเดือนแต่ดันเดือนที่แล้วเนี่ยไม่ได้ดู ก็จะบอกว่าไพ่ตรงหน้านี่ไม่ใช่ไพ่ทาโร่นะคะ พี่หมอเลือกเอาไพ่อีกชนิดหนึ่งเนี่ยมาใช้ดูความรักมาสองเดือนแล้วนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่สอง นั่นก็คือไพ่เลอนอมองนะคะ ซึ่งเขามีวิธีการอ่านที่แตกต่างจากทาโร่โดยสิ้นโดยสิ้นเชิง ความหมายของไพ่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าไพ่เขาพูดถึงเรื่องราวความรักของชาวกุมยังไงนะคะ เริ่มจากไพ่ก่อนนะ มีไพ่อะไรบ้างนะคะ ก็ไพ่ทั้งสิบใบของคนโสดนะคะ ประกอบไปด้วยไพ่กุญแจ สุนัขจิ้งจอก ภูเขา ผู้หญิง ไรเดอร์ เมฆ เคียว ปลา โลงศพ แล้วก็ไพ่นกค่ะ ก็ถามว่าในช่วงเดือน จริงๆมองว่าในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย คนโสดเหมือนยังเอา ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเอายังไงอะกับความรัก อ่ะ เอาประเด็นที่แบบมองตัวเองก่อนเนาะ จะบอกว่าปิดใจไหม ก็ไม่ค่ะ ก็ไม่ แต่เปิดใจกว้างๆไหม <laughs> ก็ ก็ไม่เช่นกันนะ หลายๆคนเคยผ่านความสัมพันธ์ที่มัน toxic มาก่อน หรือเพิ่งจบก็ได้นะ บางคนก็เพิ่งจบ เพิ่งเป็นโสดอะไรเงี้ย ก็เลยยังแบบก้ำกึ่งอะ ใจนึงก็เหงา อีกใจนึงก็ happy ดีกับชีวิตโสดก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ในช่วงเดือนนี้มันก็มีโอกาสค่ะ มันมีโอกาสของการที่จะเจอกับใครสักคนหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ มีโอกาส แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้แสดงออกแบบชัดเจนอะ เออ ไม่ได้แสดงออกมาแบบชัดเจนว่าเขาอะอยากรู้จักเรา วิธีการที่เขาพูดหรือวิธีการที่เขาสื่อสารกับชาวกลุ่มเนี่ยมันยังคลุมเครือ เออ มัน เขาจะมีท่าทีที่แบบทีเล่นทีจริงอะไรประมาณเนี้ย บางครั้งเขาก็พูดเหมือนเขาสนใจเราจังเลย อยากรู้จักเราจังเลย แต่แบบพอเราแบบเปิด พอเราจะเปิดใจปุ๊บเนี่ย เขาก็จะแบบเหมือนแบบมีลักษณะที่ไม่ใช่แหละ เออ นะ แต่เขาไม่ได้เข้ามาเล่นกับความรู้สึกกุมนะ พี่หมอมองว่าเขาเป็นคนแบบนั้นเองอะแล้วก็ เขามี บางอย่างละกันค่ะที่เขาก็ยังไม่พร้อมอะเช่น อ่ะแต่พูดตรงๆเขามีโอกาสที่เขาจะมีเจ้าของแล้วด้วยนะ เออพอเขาจะมีเจ้าของแล้วอะแต่เขาก็ดันชอบเราอย่างเงี้ย ใจนึงก็แบบมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้เพราะเขามีเจ้าของแต่อีกใจนึงก็หืมแต่เธอ น่ารักเธอดีหน้าตาดีเธอน่าสนใจเธอฉันอยากรู้จักเธอมันก็มนุษย์คนหนึ่งอะนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้มองว่า ชาวกุมอะเมื่อกี้พี่หมอหลุดพูดมังกรบ้างไหมเพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะพูดคลิปมังกรจบถ้ามีพลาดไปต้องขออภัยนะคะคลิปนี้เป็นของกุมนะคะย้ำก่อน คือกุมอะ มีความแบบ ด้วยตัวเองเองเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดเปิดใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าขยาดความรักไหมไม่ถึงขนาดนั้นมันก็เลยแบบเปิดเปิดปิดปิดแล้วกันเนาะเดี๋ยว turn off เดี๋ยว turn on อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดือนนี้มันก็เลยยังเอาแน่เอานอนไม่ได้กับ part คนโสดบางวันก็อยากคุยกับไอ้คนที่เข้ามาบางวันก็รู้สึกแบบเขามีท่าทีแปลกๆไม่คุยดีกว่าตัวเราเองก็เป็นแบบนั้นด้วยนะคะแต่ก็เอาเป็นว่าเดือนนี้เหมือนเป็นช่วงเดือนที่เหมาะกับการที่จะ อยู่กับตัวเองดีกว่าเอออยู่กับตัวเองไปก่อนหรือทำงานโฟกัสเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเหมาะกับอะไรแบบนั้นมากกว่าอันนี้คือคนโสดแบบโสดสนิทนะ ทีนี้คนโสดประเภทที่มีคนคุยแล้วอ่ะเขาก็จะมีคำถามแล้วถ้าเป็นหนูล่ะหนูโสดนะแต่ว่าหนูมีคนคุยกับสถานการณ์กับคนคุยจะเป็นยังไงพัฒนาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความคล้ายๆกันนะคือมองว่าในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย บรรยากาศในการพูดคุยกับคนคนนี้มันดูอึมครึมมันดูมีความไม่ชัดเจนอยู่ตลอดเวลาคุณจะรู้สึกลังเลได้เลยอะว่า อะไรยังไงเออมันจะมีความสงสัยด้วยมีความลังเลด้วยค่ะว่าควรไปต่อหรือควรถอยออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งประเภทนะในเดือนนี้มีอีกหนึ่งโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้กับคนโสดซึ่งจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยแล้วหรือคนโสดที่โสดสนิทก็ได้นะคะนั่นก็คือมีเกณฑ์ที่จะมีคนเก่าๆกลับเข้ามานะจะเป็นแบบเขาทักเรากลับมาเองเขาทักเรามาก่อนอะหรือเราไปทักเขาก่อนก็ได้นะคือยังแบบนี่ก็เป็นอีกเหตุผลนะที่มองว่า คุณยังไม่สามารถไปต่อได้อะสำหรับชาวกุมที่ยังโสดนะคะเมื่อกี้หลายคนฟังแต่เมื่อกี้เพิ่งพูดเองนะว่าความสัมพันธ์ toxic อะใครจะอยากกลับไป มันก็มีเยอะ <laughs> มันก็มีเยอะ toxic แต่แบบ มุมดีเขาก็เยอะตัดเขาก็ยากอย่างเงี้ยค่ะเดือนนี้คนประเภทเนี้ยมันวนเวียนนะคะ ก็เอาเป็นว่า อืมถ้าถามว่าเราถ้าเขากลับมาเขากลับมาด้วยความรู้สึกแบบยังไงอะควรไปต่อไหมอะไรเงี้ย จะบอกว่า ไม่ค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีการสานต่อแบบชัดเจน เขาแค่กลับ เขาแค่กลับเข้ามา หรือคุณแค่กลับเข้าไป ด้วยความเหงา หรือบางคนเป็นอารมณ์ชั่ววูบด้วย แบบ ทำอะไรไม่คิดแบบไม่เคย ไม่ได้โทรหากัน ไม่ได้ส่งข้อความหาเขานานแล้ว อยู่ๆส่ง เขาก็เหมือนกันนะคะ มันยังไม่เห็นแนวโน้มของการที่จะกลับมาแบบจริงจังในเดือนนี้ อันนี้พูดไว้เผื่อแบบ part ของ คนเก่า แล้วเขาอยากรู้ไง บางคนอยากรู้ ว่าเออกลับมาแล้วยังไง กลับไป กลับไปแล้วยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็มองว่ายังนะ ยัง แนะนำว่าอยู่กับตัวเองนะ จริงๆค่ะ สำหรับชาวกุมถามตัวเองก่อน เรามองความรักยังไง เราต้องการคนประเภทไหน อย่างเงี้ย กุมหลายคนเองก็ยังสับสนกับตัวเองอยู่เลย <laughs> ว่าเราต้องการความรักแบบไหน เราต้องการอะไรในเรื่องของความรัก หลายคนเองก็ยังให้คำตอบตัวเองไม่ได้เลยนะ อย่าว่าแต่คนเข้ามามันอึมครึมไม่ชัดเจนเลย ตัวเราเนี่ยก็ยังสับสน เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ถ้าให้แนะนำอะไร แนะนำว่าควรอยู่กับตัวเองก่อนมากกว่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวใครที่ฟังจบแล้วก็อย่าลืมกด time stamp ไปฟัง part สุขภาพได้เลยนะคะ ไม่ต้องฟัง part คนมีคู่เนาะ จะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวพี่หมอจะขอไปเปิดไพ่ให้คนมีคู่ก่อนนะคะ มาต่อกันที่ไพ่ของคนมีคู่นะคะ ชาว ราศีกุมลัคนากุมในช่วงเดือนพฤษภาความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ ถือว่าความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ก็นิ่งๆค่ะ จริงๆมันมีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลย เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงเดือนที่เหมือนจะแบบต่างคนต่างอยู่นิดนึง แล้วก็มีความห่างในความสัมพันธ์เบาๆนะคะ แค่เบาๆนะ ไม่ได้หนักหนา ถามว่าทำไมอยู่ๆมันห่างกัน ก็ไม่ได้ห่างเพราะว่า มีใครไปแบบอะไรยังไงใหม่กับใครหรอก หรือว่านอกลู่นอกทางอะไรยังไม่ได้เห็น part นั้น แต่มองว่ามันมีจุดที่ เหมือนมันมีเรื่องดีกว่าค่ะ มันมีเรื่องที่กุมเนี่ยต้องให้ความสำคัญเช่นการงานนะคะ หรือความรับผิดชอบ บางอย่างของเขาของเราที่ไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์อะนะ ครอบครัวเขาครอบครัวเรางานเขางานเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงเนี้ยห่างกัน แค่นั้นเอง คือไม่ค่อยได้มีเวลามาใช้ร่วมกันเท่านั้นเองนะคะ แต่ข้อดีก็คือมันมีความรัก ความผูกพัน ความมั่นคง ความซื่อสัตย์อยู่สูงมากๆ ความรักกลุ่มในเดือนนี้เหมือนมันเป็นความรักที่โตแล้วอะ มันเป็นความรักที่มีความ เข้าอกเข้าใจมีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็มีความไม่ว่าคุณจะแบบห่างกันอะห่างกันเพราะงานใช่ไหมต่างคนต่างยุ่งวุ่นวายเรื่องงานตัวเองแต่เหตุผลของการที่แต่ละคนไปยุ่งวุ่นวายเรื่องงานของตัวเองนั่นก็เพราะว่าคุณต้องการสร้างอนาคตร่วมกันเห็นปะเป้าหมายมันก็ยังคือมีกันและกันอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนเนี้ยมองว่าโอเคเราชาวกุมเนี่ยทั้งแบบราศีลัคนานะ คุณมีแนวโน้มว่าจะไม่มีเวลาให้กันและกัน สูงแหละใช้เวลาร่วมกันน้อยแหละแต่ คุณเนี่ยยังมีคู่ที่มีความมั่นคงให้กับคุณคุณก็มั่นคงให้กับคู่นั่นคือข้อดี นะคะ ทีนี้ มันมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังนะคือด้วยความที่มันห่างเนี่ยแหละค่ะ มันก็มีความมีความสำคัญเนาะ หมั่นละกันนะไพ่เขาบอกว่าถึงแม้ว่า คนทั้งคู่นะกุมกับคู่ครองเนี่ยจะมีความเข้าอกเข้าใจมีความสัมพันธ์ในลักษณะของผู้ใหญ่ มีความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวางแผนหรือซื่อสัตย์ต่อความสัมพันธ์ก็ตามเนี่ย มันก็ควรที่จะหันมาใส่ใจหรือว่า แบ่งเวลาให้กับคู่ครองบ้างนะคะมันควรเติม ความหวานให้กันบ้างคุณสองคนไม่ได้ถึงขั้นที่แบบห่างเหินกันจนกลายเป็นปัญหาให้เลิกรากันแต่มันเป็นปัญหาในแง่ของความโรแมนติกในแง่ของความรู้สึก ห่างกันมากๆมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเติม เอ่อเติมความหวานให้กันบ้างใส่ใจกันบ้างนะคะเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราหันมาทุ่มเทให้งานเยอะเกินไปจริงๆนั่นแหละอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบหันไปสนใจคู่ครองของเราบ้างนะคะแล้วก็สถานการณ์สำคัญในช่วงเดือนเนี้ยมองว่าเดี๋ยวมันมีเกณฑ์นะที่ คนสองคนจะ ต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะเช่นการย้ายบ้านการเปลี่ยนงานการมีลูก นะนี่ที่เห็นจากหน้าไพ่รวมถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับอนาคตโดยมันจะกระทบ กับความสัมพันธ์เนี่ยนะก็ต้องมาตัดสินใจร่วมกันค่ะอันนี้เขาบอกมาแบบนี้ อืม แนะนำว่า ควรจะ ใช้เหตุและผล ประกอบในการตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้อีโก้นะห้ามเด็ดขาด ไม่ใช่แบบเฮ้ยเหตุผลฉันเจ๋งกว่าเฮ้ยเธอทำแบบนี้ของฉันคิดมาดีกว่าไม่ได้มันต้องเปิดใจ รับฟังแล้วก็หาตรงกลางนะคะในไพ่เขาบอกว่าให้หาตรงกลางจริงๆคุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเรื่องเอามันมีหลายเรื่องเนาะที่จะเกิดที่ที่พี่หมอพูดไปไม่ว่าจะเป็นย้ายบ้านย้ายงานการมีลูกเอาเป็นเรื่องอะไรดีเอาเป็นเรื่องย้ายบ้าน ย้ายบ้านเนี่ย คุณรู้อยู่แล้วแหละว่าคู่คุณอะย้ายบ้านเพราะอะไร เราเรากำลังจะย้ายบ้านกันเพราะอะไร เออ แต่เหตุผลเนี่ย เหตุผลที่ควรย้ายหรือไม่ควรย้ายมันอาจจะแตกต่างกัน ซึ่งมันคุยกันได้ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เขาพยายามจะบอกนะคะ คุณสองคนเนี่ยผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากแล้วในไพ่อะมันผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมาก คู่ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้ารู้สึกมีความรู้สึกว่าเป็นคู่แต่งงานค่อนข้างสูงนะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวชาวกุมท่านอื่นฟังอยู่หนูยังเป็นนักเรียนนักศึกษาหนูยังไม่แต่งงานเลยอะไรอย่างเงี้ย พี่หมอก็จะบอกว่า มันไม่จำเป็น แต่พี่หมอแค่รู้สึกพลังงานของคู่ที่แบบเขาคบกันมานานค่อนข้างเยอะค่ะ ที่ฟังอยู่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับน้องๆหนูๆเพิ่งคบหากันก็มันก็จะมีจุดเปลี่ยนอย่างเช่นแบบอ่ะหนูไม่ย้ายบ้านหรือไม่ได้คิดจะย้ายบ้าน หรือต่อให้เป็นเรื่องย้ายบ้านจริงๆแต่ว่าย้ายของหนูคนเดียว มันมากระทบความสัมพันธ์ยังไงก็มากระทบเพราะว่าเราอาจต้องห่างกันไหม เออชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิต คู่เนี่ยมันต่างมันมันต่างจากเดิมอะพอห่างกันแล้วจะยังไงเนี่ยแหละค่ะมันต้องมาคุยกันก็แค่นั้นเองนะมันคุยได้มันคุยได้พยายามสนใจความรู้สึกอีกฝ่ายให้มากอันนี้ก็สำคัญนะอันนี้พูดบ่อยมากเลยถ้าเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้วุ่นวายเรื่องย้ายบ้านเนี่ยพี่หมอยกตัวอย่างมาไว้ในเคสเดียวเลย วุ่นวายที่บ้านเราดันจะย้ายบ้านเนี่ย เราก็ไปโฟกัสเรื่องนั้นอยู่แต่คนรักเราเนี่ยชวนเราไปเที่ยวชวนเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นเราก็ไม่ได้ไม่ว่างนู่นนี่นั่นเราต้องนึกแล้วนะเฮ้ยเราปฏิเสธเขาบ่อยแล้วนะเราห่างกันเกินไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องย้ายไปห่างกว่าเดิมอีกนะถ้าแค่ตรงเนี้ยยังมีปัญหาแล้วย้ายไปจะขนาดไหนเห็นปะคือมันต้องคอยสังเกตคอยใส่ใจคู่ครองด้วยนะคะอันนี้คือการยกตัวอย่างนะนะประมาณนี้ ก็ถือว่ามันไม่ได้แย่ค่ะเพียงแต่เป็นช่วงที่มี จุดเปลี่ยนบางอย่างเข้ามาแล้วกันในความสัมพันธ์เป็นจุดเปลี่ยนที่มันกระทบความสัมพันธ์นะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาเป็นช่วงเดือนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่แนะนำว่าหาเวลาแบ่งเวลาให้คู่ครองบ้างอันนี้สำคัญมากๆนะคะเปิดใจคุยกันตรงไปตรงมาอย่าใช้ความเงียบนะ อย่าคิดเอาเองด้วยนะว่าเขาโอเคอันนี้ก็ไม่ได้นะคะเราก็พยายามหากิจกรรม activity ที่มันสนุกสนุกอ่ะ ใช้ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือดวงความรักของชาวกุมในช่วงเดือนพฤษภาเดี๋ยวเราไปฟังสุขภาพกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่สุขภาพนะคะของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะในช่วงเดือนพฤษภา ปัญหาสุขภาพที่ขึ้นเด่นๆเลยในช่วงเดือนนี้นะเรื่องแรกค่ะไมเกรนปวดศีรษะเรื้อรังนะคะ อาการ ปวดอะ บริเวณคอหลังบ่าไหล่ มันเกิดจากความเครียดสะสม อารมณ์พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ถ้ามีพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยแนะนำว่า ปรับพฤติกรรม อันนี้สำคัญมากนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยปัญหากล้ามเนื้อข้อต่อนะคะ กล้ามเนื้ออักเสบนะคะ โดยเฉพาะบริเวณเอว หลัง หัวเข่านะคะ แล้วก็หลายคนมีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนนะ ฮอร์โมนไม่ค่อยสมดุล ถ้าเป็นผู้หญิงก็มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูก รอบเดือนผิดปกติ ปวดประจำเดือนผิดปกติ ระวังเรื่องซีสต์นะคะ หรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่อารมณ์มันแปรปรวนนิดนึงในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนผู้ชายเนี่ยก็ เป็นพวกต่อมลูกหมากอะไรอย่างเงี้ย มันเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของความดัน แล้วก็บางคนน้ำหนักตัว นะ น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ เอาเป็นว่า อืม ถ้าถามว่าอาการมันรุนแรงไหม จริงๆมันไม่ได้รุนแรง แต่มันจะเป็นๆหายๆ แล้วก็ถ้าไม่ดูแลเนี่ย มันก็จะรุนแรงได้ แต่ว่าในเดือนนี้มันยังไง มันเป็นเหมือนสัญญาณก่อน สัญญาณเข้ามาเตือนก่อนว่า เฮ้ย ดูแลร่างกายตัวเองบ้างนะ มีปัญหาเรื่องนี้อยู่นะ หรือมีปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่า สงสัยอะไรเนี่ย รีบไปหาคุณหมอไปตรวจไปเช็ค มันก็จะแก้ไขได้ทันนะคะ โดยรวมสุขภาพก็ประมาณนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีปัญหาสุขภาพที่รุนแรงหรือร้ายแรง แต่แนะนำว่าควรดูแล ไม่งั้นมันจะยิ่งสะสมแล้วก็ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตไปได้เรื่อยๆนะคะ อ่ะ จบละสำหรับความรักสุขภาพของชาวราศีกุม ลัคนากุมในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยที่เปิดใจแล้วก็เอ็นดู แล้วก็นั่งฟังกันมาเรื่อยๆนะคะ จนจบคลิปนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยเหมือนเดิม เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ